จริงๆครับวันนี้จะมีถ่ายที่นครนายกครับแต่ว่าพี่ทีมงานเพิ่งโทรบอกเมื่อกี้นี่เองว่า ยกกองยกกอง โดนเทเต็มๆฮะ
เจมส์ รอด้วย โชคดีนะที่เจมส์ยังอยู่พี่ตื่นสายเกือบไปกองถ่ายไม่ทัน
ไม่ใช่ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยเขายกกองแล้ว
ฮะ
รถก็ไม่มีให้กลับกรุงเทพไปแล้วทำไงดีเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเราไปเที่ยวผจญภัยที่นครนายกกันไหม
เจมส์อย่าหาทำดีกว่ากลับขึ้นไปบนห้องเปิดแอร์แล้วนอนต่อกันเถอะ
ผมอยากไป adventure ผจญภัยอยากไปเที่ยว
ข้อมูลก็ไม่มีแล้วจะไปเที่ยวยังไง
One Day Trip กับเจมส์
ไม่มีข้อมูลแล้วจะไปเที่ยวยังไงครับเจมส์
ก็ลองถามคนแถวนี้ดูก็เผื่อมีข้อมูลไงพี่ ขอบคุณครับน้องครับ แถวนี้มีที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างไหมครับ
ลูกค้ามีเซเว่นแอปไหมคะ
มีครับ
ลูกค้าสแกนท้ายใบเสร็จก็จะรู้ว่าแต่ละอำเภอมีที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้าง
มอบสุขทุกอำเภอชวนเธอไปเที่ยวไทยเฮ้ย
เฮ้ย
บ้านนา ที่นี่คือบ้านนาครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะรู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าเขามีที่กินที่เที่ยวที่พักของฝากสิทธิพิเศษลองดูที่เที่ยวกันนะ
เที่ยว ของฝากสิทธิพิเศษ ที่เที่ยว
เฮ้ยอันนี้น่าไปอ่ะผมอยากไปน้ำตกเป็นน้ำตกกะอาง
อะไรนะเจมส์จะไปลงอ่าง
น้ำตกกะอาง
ล้อเล่นครับ
เขามีเขียนบอกด้วยบอกว่าน้ำตกกะอางเดิมชื่อน้ำตกงูจงอางเพราะบริเวณนี้เป็นแหล่งที่งูชุกชุมเฮ้ยงูเยอะเราจะไปเที่ยวทำไมอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าแต่ก่อนเดี๋ยวนี้คงไม่มีแล้วแหละ
แล้วมันไปยังไงเหรอครับ
จากร้านตรงไป 5 กิโลนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่แยกอีก 3 กิโล จะมีป้ายขวามือ แล้วก็ตรงไปจากป้าย 2 กิโลก็ถึงแล้วค่ะ
10พอดีขอบคุณครับแล้วจะไปยังไงอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนูให้ยืมมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะคะ
เฮ้ยทำไมใจดีจังอ่ะ
แหม พี่เจไม่ใช่ขโมยหรอกค่ะ
จำได้ด้วยเหรอครับ
หล่อทะลุแมสขนาดนี้ หนูขอเซลฟี่ได้ไหมคะ
ผม
ได้ครับ
ไม่ใช่พี่ผม ไปดูกันดีกว่าพี่ว่า 7 App เนี่ยจะพาเราไปเที่ยวได้จริงๆป่ะ
อยากรู้เหมือนกันไป ไป
ก่อนที่จะมาถึงบริเวณน้ำตกกะอางนะครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดกลางเต็นท์พักชมธรรมชาตินะครับที่มีชื่อว่าสวนใครวะ สวยมากอะฮะ
เออเด้ นี่มันสวนใครวะเจมส์
เฮ้ยพี่เป็นใครวะมาเล่นมุกอะไรอย่างนี้เนี่ยไปพี่ไปดูน้ำตกกันดีกว่าอยู่ข้างหลังเนี่ยเราได้ยินเสียงแว่วๆ
ไป
น้ำตกกระอางครับน้ำใสแบบน้ำใสมากแล้วก็น้ำเย็นสบายมากๆนะครับถึงแม้ว่าน้ำตกที่นี่เนี่ยจะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากแต่ว่ามีลานหินกว้างๆที่ทำให้ทุกคนได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจน่าโดดน้ำมาก พี่ต่อ พี่ต่อโอ้โหอะไรของพี่ครับเนี่ย ข้างหลังน้ำตกนี้นะครับผมเดินไปไม่ไกลเลยประมาณ2 กิโลเมตรทางนี้นะครับผมเราก็จะไปถึงผาหัวหมวกครับ
ฮะหาหูหนวกเหรอ
ผาหัวหมวกคือไม่ใช่พี่หูหนวกผาหัวหมวกเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยสุดๆไปเลย
อุโมงค์ป่าไผ่ไป
ผมไปก่อนนะ เหมือนพี่เจ้าของที่เขาเริ่มมองๆแล้วผมไปก่อนดีกว่า
ต่อด้วยที่เจมส์เฮ้ย
วัดมาต่อเลยนะครับที่ซุ้มไผ่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะครับที่นี่เนี่ยซุ้มไผ่มีความสวยงามคล้ายๆกับอาราชิยาม่าที่ประเทศญี่ปุ่นมากๆดู เดี๋ยวนี่พี่เป็นไรอ๋อหนาวอากาศดีอะดิ
ดีที่ยังไม่ตายครับดีที่ยังไม่ตายครับ
แล้วพี่ใส่มาทำไมเนี่ย
อยากได้รูปโปรไฟล์เหมือนตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น
พี่ต่อเป็นไรเนี่ยคนไม่ใช่หมีแพนด้าจะมากินใบไผ่ทำไม
หิวว่าเจมส์พี่อยากกินอะไรที่เป็นพวก signature ของอำเภอบ้านนามีไหม
เฮ้ยนี่ไงพี่เขาบอกว่ากุ้ยช่ายบ้านนาเป็นของขึ้นชื่อที่นี่เลยนะ
กุ้ยช่ายไหมไปกินเยาวราชอ่ะ
เฮ้ยขึ้นชื่อที่นี่ต้องไปลองดู กุ้ยช่ายที่บ้านนาเขามีเอกลักษณ์นะพี่
ยังไงครับ
คือเห็นแล้วแบบรู้เลยทันทีว่านี่คือกุ้ยช่ายของบ้านนา
คือมันไม่เหมือนใครเหรอ
ใช่ครับผม
กุ้ยช่ายที่นี่มันไม่เหมือนใครจริงๆด้วยว่ะเจมส์
พี่นี่มันบะหมี่
ไม่ใช่บะหมี่นี่มันบะจาง
กุ้ยช่ายที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะว่ามันแบบมนๆแล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบแบนๆแป้งบางไส้เยอะ
ใช่เลย
นี่พี่พูดหรือพี่จาม
พูดคือมันอร่อยจริง
นี่ก็อีกร้านหนึ่งครับ
ๆนี่ก็ใช่
แบบทอดไป
โอ้โห
มันแบบอร่อย Amazing ใช่ไหม
มันร้อน
อร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยหอมไก่ย่างกรอบเลย
เที่ยวมาทั้งวันแล้วครับก่อนเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนน้องอ่ะเราซื้อของฝากไปให้น้องดีกว่าไหมเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดเซเว่นแอปเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะใหญ่แค่ไหนพี่รู้เปล่า
ใหญ่แค่ไหนอะ
900 ไร่ เฮ้ย เจอแล้วพี่ต่อ
เจออะไรครับ
มอนสเตอร่าดีกว่าต้นนี้เนี่ยเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ของฝากต้นไม้ฟอกอากาศแถมหัวใจลงไปด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่ต่อ One Day Trip กับเจมส์นะครับที่ไม่ต้องวางแผนแล้วก็ไม่ต้องหาข้อมูลล่วงหน้า
ง่ายๆสั้นๆเลยครับเด็ดมากครับเจมส์
ง่ายๆครับแค่เข้า7 App นะครับเราก็จะรู้ที่กินที่เที่ยวที่พักของฝากแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายนะครับของอำเภอนั้นๆเจาะลึกนะครับลงไปถึง878อำเภอกับอีก50เขตทั่วประเทศไทยแค่เราสแกนเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรถยนต์แล้วก็ลุ้นกินฟรีตลอดปีแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายนะครับรวมมูลค่ากว่า23ล้านบาท 7-Eleven มอบสุขทุกอำเภอชวนเธอเที่ยวไทยเจมอยากชวนคนไทยนะครับให้ออกมาเที่ยวกันเยอะๆอ้อ แต่การต้องไม่ตกนะครับ แค่เที่ยวก็ช่วยชาติได้แล้วครับไปเที่ยวกันเราเหลืออีก877อำเภอกับอีก50เขต
โอ้โห
แม่เป็นไง
เยอะมาก
ไป